การเข้าสู่กับดักทางการเงินเป็นหนึ่งในปัญหาที่หลายคนอาจไม่รู้ตัวว่ากำลังเผชิญอยู่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มักจะขัดขวางความสำเร็จทางการเงิน และทำให้คุณไม่สามารถบรรลุความรวยได้ตามที่หวังนี่คือสาเหตุที่คุณอาจตกหลุมพรางทางการเงิน ที่ไม่ควรพลาด หากคุณกำลังเผชิญกับปัญหาเหล่านี้ คุณจะรู้สึกว่าความมั่นคงทางการเงินดูเหมือน จะหลุดมือไปตลอดเวลาการหลีกเลี่ยงกับดักเหล่านี้จึงเป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญในการสร้างเส้นทางสู่ความรวยที่ยั่งยืน หนึ่ง การใช้จ่ายเกินตัว การใช้จ่ายเกินตัวเป็นปัญหาหลักที่ทำให้หลายคนไม่สามารถสร้างความมั่นคงทางการเงินได้ เพราะพฤติกรรมการซื้อของฟุ่มเฟือย หรือการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นส่งผลให้เงินที่มีอยู่นั้นนอไม่สามารถเติบโตได้หลายคนใช้จ่ายไปกับของที่ไม่สามารถสร้างมูลค่าในระยะยาวเช่นเสื้อผ้าแฟชั่นใหม่ๆ หรือของฟุ่มเฟือยอื่นๆ หากไม่ควบคุมการใช้จ่ายก็อาจจะไม่มีเงินสำหรับการออมหรือการลงทุนในสินทรัพย์ที่สามารถสร้างความมั่งคั่งได้ในอนาคตวิธีที่จะหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายเกินตัวคือการวางแผนการเงินที่ดีตั้งงบประมาณการใช้จ่ายให้เหมาะสมกับรายได้ และติดตามค่าใช้จ่ายอย่างเคร่งครัด การใช้จ่ายเกินตัวทำให้คุณไม่มีเงินสำรองสำหรับการลงทุนหรือสร้างสินทรัพย์ในอนาคตนอกจากนี้การใช้จ่ายโดยไม่คิดถึงความจำเป็นยังอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพการเงินของคุณในระยะยาว ดังนั้นการหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นจึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะช่วยให้คุณมีเงินเก็บที่สามารถนำไปลงทุนและสร้างความมั่นคงทางการเงินได้ ในระยะยาวการใช้จ่ายเกินตัวสามารถทำให้คุณตกอยู่ในวงจรของการใช้บัตรเครดิต หรือติดหนี้โดยไม่สามารถชำระหนี้ได้ทันเวลา ซึ่งอาจทำให้เกิดภาระหนี้สินสะสมที่ทบต้นและทำลายฐานการเงินของคุณวิธีหลีกเลี่ยงคือลดการใช้บัตรเครดิต หรือหนี้สินที่มีดอกเบี้ยสูง และสร้างวินัยในการใช้จ่ายให้มีความสมดุล สอง หนี้สินที่ทบต้น หนี้สินที่ทบต้นคือหนึ่งในปัญหาหลักที่ทำให้หลายคนไม่สามารถสร้างความมั่งคั่งได้อย่างที่ต้องการ โดยเฉพาะหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงเช่นบัตรเครดิต หรือสินเชื่อส่วนบุคคลหนี้เหล่านี้มีดอกเบี้ยที่สะสมทุกเดือน และทำให้จำนวนหนี้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วการไม่สามารถชำระหนี้ได้ทันเวลาเป็นปัญหาที่ทำให้การเงินของคุณยิ่งแย่ลงไปอีกการเข้าไปในกับดักนี้จะทำให้คุณไม่สามารถออมเงินหรือสร้างทรัพย์สินอื่นๆ ได้ วิธีหลีกเลี่ยงการติดหนี้สินที่ทบต้นคือการวางแผนการชำระหนี้ให้ชัดเจน โดยการจัดลำดับหนี้สินที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงที่สุดให้จ่ายก่อน หรือการรีไฟแนนซ์หนี้เพื่อให้มีดอกเบี้ยต่ำลงการควบคุมการใช้บัตรเครดิต และการยืมเงินจากแหล่งต่างๆ ด้วยวิธีที่รอบคอบจะช่วยลดภาระหนี้สินในระยะยาวได้ หนี้สินที่ทบต้นสามารถทำลายสุขภาพทางการเงินของคุณได้อย่างรวดเร็วการหลีกเลี่ยงการก่อหนี้สิน ที่มีดอกเบี้ยสูง และการใช้จ่ายให้พอเหมาะกับรายได้เป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความมั่นคงทางการเงินการหาทางลดหนี้และสร้างรายได้หลายช่องทางจะทำให้คุณหลีกเลี่ยงจากกับดักนี้ได้ สาม การไม่วางแผนการเงิน การไม่วางแผนการเงินเป็นปัญหาที่หลายคนมักละเลย โดยไม่คำนึงถึงการจัดการเงินในอนาคต หากคุณไม่มีแผนการเงินที่ดีคุณจะไม่มีความสามารถในการควบคุมค่าใช้จ่ายและการออมได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่สำคัญคือต้องมีการตั้งเป้าหมายทางการเงินและวางแผนระยะยาว เพื่อที่จะรู้ว่าควรเก็บเงินเท่าไหร่ ลงทุนอะไรและจะมีเงินสำรองไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน การวางแผนการเงินที่ดีไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณรู้ว่าเงินจะไปที่ไหน แต่ยังช่วยให้คุณสามารถสร้างรายได้จากการลงทุนได้อีก ด้วยการจัดทำงบประมาณประจำเดือน และการบันทึกค่าใช้จ่ายจะช่วยให้คุณเห็นภาพรวมของการเงิน และสามารถปรับปรุงการใช้จ่ายให้ดีขึ้นได้แผนการเงินที่ดีจะทำให้คุณสามารถบรรลุเป้าหมายทางการเงินที่วางไว้และมีฐานการเงินที่มั่นคงในอนาคต การไม่วางแผนการเงินในระยะยาวทำให้คุณเสี่ยงที่จะใช้จ่ายเกินตัวหรือไม่มีเงินพอใช้ในอนาคต การตั้งเป้าหมายทางการเงินและการสร้างแผนการเงินที่เป็นรูปธรรม จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการสร้างความมั่งคั่งและหลีกเลี่ยงการมีปัญหาทางการเงินในอนาคต สี่ การลงทุนที่ไม่เป็นไปตามแผน การลงทุนที่ไม่เป็นไปตามแผน หรือการลงทุนในสิ่งที่ไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ถือเป็นอีกหนึ่งกับดักทางการเงิน ที่ทำให้หลายคนสูญเสียเงินอย่างรวดเร็วการลงทุนในหุ้น หรือสินทรัพย์ที่ไม่มีการศึกษาอย่างรอบคอบสามารถทำให้เกิดความเสี่ยงสูง และผลกำไรที่ไม่แน่นอนการลงมือทำโดยขาดการศึกษาจะทำให้คุณสูญเสียทั้งเงินต้นและผลกำไรที่คาดหวัง การลงทุนที่ดีควรจะมีแผนและการวิเคราะห์ข้อมูลที่ชัดเจน ควรลงทุนในสิ่งที่คุณมีความเข้าใจลึกซึ้งเช่น การศึกษาหุ้น หรือกองทุนรวมก่อนการลงทุน และทำการกระจายความเสี่ยงในหลายสินทรัพย์เพื่อไม่ให้เกิดความเสี่ยงสูง จากการลงทุนในสินทรัพย์เดียว การลงทุนที่ไม่เป็นไปตามแผนทำให้คุณสูญเสียโอกาสในการสร้างรายได้จากการลงทุน ที่มีความเสี่ยงต่ำกว่าและมั่นคงกว่าการมีแผนการลงทุนที่ชัดเจน จะช่วยให้คุณสามารถสร้างความมั่งคั่งได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ห้า การขาดการวางแผนเกษียณ การไม่วางแผนเกษียณทำให้หลายคนไม่มีเงินพอใช้ในวัยเกษียณ ซึ่งจะเป็นการเพิ่มภาระทางการเงินในอนาคต โดยเฉพาะเมื่อคุณไม่สามารถทำงานได้อีกต่อไปการไม่เริ่มต้นออมเงินตั้งแต่เนิ่นๆ หรือการไม่ลงทุนในกองทุนเพื่อการเกษียณ อาจทำให้คุณต้องพึ่งพาผู้อื่น หรือไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างสุขสบายในวัยเกษียณได้ การเริ่มต้นวางแผนเกษียณตั้งแต่ยังทำงานอยู่เป็นสิ่งที่สำคัญ โดยการออมเงินในกองทุน เพื่อการเกษียณ หรือการลงทุนในสินทรัพย์ที่สามารถสร้างผลตอบแทนในอนาคตจะช่วยให้คุณมีเงินเพียงพอสำหรับใช้ในวัยเกษียณการไม่ปล่อยให้การเกษียณเป็นเรื่องของอนาคตโดยไม่วางแผนจะช่วยให้คุณเตรียมพร้อมสำหรับชีวิตหลังการทำงานได้ การวางแผนเกษียณตั้งแต่เนิ่นๆเป็นการวางหลักฐานทางการเงินที่มั่นคง และช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการเงินในอนาคตการมีการออมเงินที่เพียงพอและการลงทุนอย่างมีสติจะช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินในวัยเกษียณ หก การมีทัศนคติทางการเงินที่ผิด ทัศนคติที่ผิดเกี่ยวกับเงินสามารถส่งผลกระทบต่อสุขภาพการเงินของคุณในระยะยาวหลายคนมักมีความคิดว่าเงินไม่ใช่ทุกสิ่ง หรือการหาเงินไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญที่สุด ซึ่งทำให้พวกเขาละเลยความสำคัญของการจัดการเงินอย่างมีระเบียบการเข้าใจว่าเงินคือเครื่องมือที่สามารถช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นและมีความมั่นคงนั้นสำคัญมาก การมองเงินในแง่บวกจะช่วยให้คุณสามารถพัฒนาทักษะในการบริหารจัดการเงินและใช้เงินให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทัศนคติที่ผิดเกี่ยวกับเงินยังทำให้คุณไม่เห็นคุณค่าในการลงทุนหรือออมเงินแม้ว่าคุณอาจจะมีเงินจำนวนมากแต่หากไม่มีการวางแผนการเงินที่ดีและการลงทุนที่เหมาะสมก็จะทำให้เงินที่มีอยู่ไม่เติบโตนอกจากนี้การมองเงินเป็นแค่เครื่องมือในการใช้ชีวิตตามอารมณ์หรือการมองว่าไม่จำเป็นต้องมีก็ได้อาจทำให้คุณพลาดโอกาสในการสร้างฐานการเงินที่มั่นคง การมีทัศนคติที่ถูกต้องเกี่ยวกับเงินจะช่วยให้คุณเรียนรู้การบริหารเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพการสร้างทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับเงินทำให้คุณเข้าใจถึงความสำคัญของการวางแผนทางการเงินอย่างมีระเบียบและสามารถสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวได้ เจ็ด การพึ่งพารายได้จากแหล่งเดียว การพึ่งพารายได้จากแหล่งเดียวอาจทำให้คุณเสี่ยงต่อปัญหาทางการเงินได้ในอนาคต หากแหล่งรายได้หลักเกิดปัญหาเช่นการตกงานหรือการได้รับค่าจ้างที่ไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายการพึ่งพารายได้เดียวทำให้คุณไม่มีความยืดหยุ่น ทางการเงินและสามารถตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากได้การมีหลายช่องทางรายได้จะช่วยให้คุณลดความเสี่ยงจากการพึ่งพารายได้เพียงแหล่งเดียว หลายคนมักจะเชื่อว่าเงินจากงานประจำเพียงพอ แต่ในความเป็นจริงการมีหลายช่องทางในการสร้างรายได้จะช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้นเช่นการทำงานเสริม การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือการลงทุนในหุ้นและอื่นๆการกระจายรายได้ไปหลายช่องทางจะทำให้คุณมีเงินพอใช้จ่ายในชีวิตประจำวันและยังสามารถเก็บออมเพื่ออนาคต การไม่พึ่งพารายได้จากแหล่งเดียวเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการลดความเสี่ยงทางการเงินการมีหลายช่องทางในการสร้างรายได้จะทำให้คุณมีความยืดหยุ่นและสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดได้ดีขึ้นในอนาคต แปด การไม่ติดตามสถานะทางการเงินของตัวเอง การไม่ติดตามสถานะทางการเงินเป็นสิ่งที่หลายคนมักละเลยทำให้ไม่สามารถรู้ได้ว่าเงิน ที่มีอยู่นั้นหมดไปกับอะไรบ้างหรือคุณสามารถเก็บออมได้เท่าไหร่การไม่รู้สถานะทางการเงินของตัวเองทำให้คุณไม่สามารถควบคุมการใช้จ่ายและไม่สามารถวางแผนการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ การติดตามรายรับรายจ่ายและสถานะทางการเงินเป็นสิ่งสำคัญในการช่วยให้คุณเห็นภาพรวมของการเงินตัวเอง การติดตามสถานการณ์เงินช่วยให้คุณรู้ว่าเงินที่มีอยู่นั้นไปไหนบ้าง และสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้จ่ายได้ตามสถานการณ์เช่นหากคุณพบว่าใช้จ่ายเกินกว่าที่ตั้งไว้ก็สามารถลดค่าใช้จ่ายบางอย่างลงได้นอกจากนี้ยังช่วยให้คุณเห็นว่าเงินที่ออมอยู่มีการเติบโตหรือไม่และสามารถปรับแผนการลงทุนให้เหมาะสมกับเป้าหมายทางการเงินได้ การใช้แอปพลิเคชันหรือเครื่องมือช่วยติดตามการเงินสามารถทำให้คุณมีการควบคุมการเงินได้ง่ายขึ้น ทำให้คุณไม่ตกหลุมกับดักการใช้จ่ายที่เกินตัวหรือการไม่รู้ว่าตัวเองมีเงินเหลือเท่าไหร่ เก้า การไม่มีเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน การไม่มีเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน ทำให้คุณไม่มีทิศทางในการจัดการการเงินการทำงาน หรือการออมเงินโดยไม่มีเป้าหมายเป็นเรื่องที่อันตรายเพราะคุณจะไม่รู้ว่าควรทำอะไรเพื่อให้การเงินของคุณไปถึงจุดที่ต้องการการตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจนจะช่วยให้คุณมีแผนในการออมและลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป้าหมายเหล่านี้อาจเป็นการเก็บเงินสำหรับการซื้อบ้านการสร้างกองทุนสำรองสำหรับอนาคตหรือการเกษียณอย่างมีความสุข การมีเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจนจะช่วยให้คุณสามารถวางแผนการใช้จ่าย และการออมได้อย่างมีระเบียบรวมทั้งช่วยให้คุณรู้ว่าเงินที่มีอยู่จะต้องใช้ไปกับอะไรและอย่างไรนอกจากนี้ยังช่วยให้คุณมีแรงจูงใจในการบรรลุเป้าหมายทางการเงินโดยเฉพาะการเก็บออมเพื่ออนาคต การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณสามารถมองเห็นภาพรวมของการเงินแต่ยังช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวและทำให้การจัดการการเงินของคุณเป็นเรื่องง่ายขึ้น สิบ การไม่เก็บออมสำหรับเหตุการณ์ฉุกเฉิน การไม่เก็บออมสำหรับเหตุการณ์ฉุกเฉิน ทำให้คุณต้องเผชิญกับปัญหาทางการเงิน ในกรณีที่เกิดสถานการณ์ไม่คาดฝันเช่นการเจ็บป่วยการสูญเสียงานหรือการซ่อมแซมบ้านการมีเงินสำรองจะช่วยให้คุณไม่ต้องใช้บัตรเครดิต หรือกู้เงินในช่วงเวลาที่ไม่สะดวก และช่วยลดภาระทางการเงินในช่วงวิกฤตการออมเงินสำรองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้คุณผ่านสถานการณ์ฉุกเฉินได้โดยไม่ต้องตกอยู่ในกับดักหนี้สิน การตั้งกองทุนฉุกเฉินจะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นใจ ในสถานการณ์ทางการเงินและไม่ต้องกังวลว่าจะต้องหาทางจ่ายหนี้เมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดการมีเงินสำรองไว้สำหรับเหตุการณ์ฉุกเฉินไม่เพียงแต่ช่วยลดความเครียดในช่วงวิกฤตแต่ยังช่วยให้คุณสามารถกลับมาวางแผนการเงินใหม่ได้โดยไม่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก การเก็บออมสำหรับเหตุการณ์ฉุกเฉินควรเป็นหนึ่งในเป้าหมายการเงินหลักของคุณเพื่อให้คุณพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต สิบเอ็ด การคาดหวังจากโชคลาภ การคาดหวังว่าโชคลาภจะทำให้คุณรวย เป็นหนึ่งในความเชื่อที่ทำให้หลายคนพลาดโอกาสในการสร้างความมั่งคั่งทางการเงินความคิดที่ว่าสักวันโชคดีจะมา จะทำให้คุณไม่ทำงานหนัก และไม่พยายามวางแผนการเงินให้ดีสิ่งที่สำคัญคือการทำงานหนัก การออม และการลงทุนในสิ่งที่ทำให้เงินเติบโตอย่างยั่งยืน การตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน และการทำงานอย่างต่อเนื่อง จะเป็นปัจจัยหลักในการสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืน โชคลาภไม่ใช่สิ่งที่จะพึ่งพาได้ตลอดไปการลงทุน และการทำงานอย่างมีสติ และมีการวางแผนเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าการหวังพึ่งโชคความพยายามในการทำงาน และการจัดการการเงินอย่างดี จะทำให้คุณสามารถสร้างความมั่งคั่งได้ในระยะยาว การที่คุณมั่นใจในความสามารถของตัวเอง และทำงานหนักเพื่อบรรลุเป้าหมายทางการเงิน จะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงการพึ่งพาโชค และสามารถสร้างฐานการเงินที่มั่นคงได้ สิบสอง การไม่มีแผนการเงินระยะยาว การไม่มีแผนการเงินระยะยาวเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้หลายคนไม่สามารถบรรลุความสำเร็จทางการเงินได้ในอนาคต เพราะการไม่มีแผนในระยะยาวทำให้คุณไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรต่อไปหรือจะมุ่งไปในทิศทางไหนแผนการเงินระยะยาวที่ดีจะช่วยให้คุณกำหนดเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน ทั้งในด้านการออม การลงทุน และการเตรียมความพร้อมสำหรับการเกษียณ แผนการเงินระยะยาวช่วยให้คุณเห็นภาพรวมของชีวิตทางการเงิน และช่วยวางหลักฐานในการสร้างความมั่นคงในอนาคตได้หากคุณไม่เริ่มวางแผนการเงินตั้งแต่ตอนนี้ก็อาจจะทำให้คุณไม่ได้เตรียมตัวสำหรับเหตุการณ์ในอนาคต และจะทำให้คุณไม่สามารถบรรลุเป้าหมายทางการเงินได้ การมีแผนการเงินระยะยาวจะช่วยให้คุณสามารถจัดการค่าใช้จ่าย และการออมเงินได้อย่างมีระเบียบ รวมทั้งช่วยให้คุณสามารถลงทุนได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ สิบสาม การไม่เรียนรู้เรื่องการลงทุน การไม่เรียนรู้เรื่องการลงทุนทำให้หลายคนพลาดโอกาสในการเพิ่มพูนเงินลงทุน และสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวการลงทุนเป็นเครื่องมือที่สามารถช่วยให้คุณเพิ่มรายได้ โดยไม่ต้องทำงานหนักตลอดเวลาหากคุณไม่รู้เรื่องการลงทุนคุณก็อาจจะพลาดโอกาสดีๆที่สามารถนำไปสู่ผลกำไรในอนาคตได้ การเรียนรู้เกี่ยวกับการลงทุนไม่เพียงแค่การศึกษาหุ้นและตลาดการเงินแต่ยังเกี่ยวกับการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ กองทุนรวม หรือสินทรัพย์อื่นๆ ที่มีความเสี่ยงต่ำ และให้ผลตอบแทนที่ดีการเข้าใจพื้นฐานของการลงทุนจะช่วยให้คุณสามารถตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้นเกี่ยวกับการวางแผนการเงินและการจัดการเงินของคุณ การเรียนรู้และศึกษาการลงทุนอย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้คุณสร้างพอร์ตการลงทุนที่หลากหลาย และเหมาะสมกับสถานการณ์ทางการเงินของคุณทำให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว สิบสี่ การไม่มีความรู้เรื่องภาษี การไม่มีความรู้เรื่องภาษีอาจทำให้คุณเสียโอกาสในการใช้สิทธิ์ต่างๆ ในการลดหย่อนภาษีหรือการทำให้การเงินของคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้นภาษีสามารถส่งผลกระทบต่อรายได้และการลงทุนของคุณหากคุณไม่เข้าใจระบบภาษีหรือไม่รู้วิธีการจัดการภาษีที่ถูกต้องคุณอาจจะเสียเงินไปโดยไม่จำเป็น การเรียนรู้เรื่องภาษีเป็นสิ่งสำคัญที่คุณควรทำเพื่อให้สามารถใช้สิทธิทางภาษีได้เต็มที่ รวมทั้งช่วยให้คุณวางแผนการเงินอย่างมีประสิทธิภาพ เช่นการเลือกลงทุนในกองทุน ที่มีสิทธิ์ลดหย่อนภาษีหรือการเลือกลงทุนในสินทรัพย์ที่มีผลตอบแทนที่ดี การศึกษาระบบภาษีและการจัดการภาษีที่ถูกต้องจะช่วยให้คุณสามารถลดภาระทางการเงินได้และทำให้การเงินของคุณเติบโตได้เร็วขึ้น สิบห้า การไม่มีความรู้เรื่องการบริหารความเสี่ยง การบริหารความเสี่ยงเป็นเรื่องสำคัญที่หลายคนมักมองข้าม การไม่เข้าใจและไม่บริหารความเสี่ยง ให้ดีอาจทำให้คุณสูญเสียเงินได้ง่าย เช่นการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูง โดยไม่คำนึงถึงความสามารถในการรับความเสี่ยงของตัวเอง หรือการทำประกันที่ไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ การมีความรู้เกี่ยวกับการบริหารความเสี่ยงจะช่วยให้คุณสามารถทำการตัดสินใจได้อย่างมีข้อมูลและป้องกันการสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นจากการลงทุน หรือสถานการณ์ทางการเงิน ที่ไม่คาดคิดการใช้เครื่องมือทางการเงิน เช่นประกันภัย หรือการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนจะช่วยให้คุณสามารถรับมือกับความเสี่ยงได้ดีขึ้น การบริหารความเสี่ยงที่ดีจะช่วยให้คุณสามารถรักษาความมั่นคง ทางการเงินในระยะยาวและป้องกันการสูญเสียเงินจากการลงทุนหรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน สิบหก การใช้เงินเกินไปในการผ่อนชำระ การผ่อนชำระสินค้าหรือบริการที่เกินความจำเป็นทำให้คุณเสียเงินในระยะยาว โดยเฉพาะหากคุณใช้บัตรเครดิต หรือสินเชื่อส่วนบุคคลเพื่อซื้อของฟุ่มเฟือยการผ่อนชำระในระยะยาวอาจทำให้คุณต้องจ่ายเงินมากขึ้น เนื่องจากดอกเบี้ยที่สะสม การหลีกเลี่ยงการผ่อนชำระสินค้าที่ไม่จำเป็นจะช่วยให้คุณไม่ต้องเสียดอกเบี้ยสูง และช่วยให้การเงินของคุณไม่ตกอยู่ในภาระหนี้สิน การซื้อสินค้าที่จำเป็นและสามารถจ่ายเต็มจำนวนจะช่วยให้คุณลดภาระทางการเงินได้ในระยะยาว การใช้เงินให้เหมาะสมและไม่ซื้อของฟุ่มเฟือยจะทำให้คุณสามารถบริหารจัดการเงินได้ดีขึ้นและลดความเสี่ยงจากหนี้สินที่ทบต้น สิบเจ็ด การขาดวินัยในการออมเงิน การไม่มีวินัยในการออมเงินทำให้คุณไม่สามารถเก็บเงินได้เพียงพอสำหรับเป้าหมาย ในอนาคต การออมเงินเป็นหนึ่งในวิธีที่สำคัญในการสร้างความมั่งคั่งแต่การออมเงินจะไม่สำเร็จ หากคุณขาดวินัยในการเก็บเงินการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยจะทำให้คุณไม่สามารถเก็บเงินได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ การตั้งเป้าหมายในการออมเงินและการสร้างวินัยในการออมจะช่วยให้คุณสามารถเก็บเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพการออมเงินแบบอัตโนมัติ เช่นการหักเงินจากบัญชีเพื่อออมทุกเดือนจะช่วยให้คุณมีเงินเก็บโดยไม่รู้ตัว การมีวินัยในการออมจะช่วยให้คุณสามารถบรรลุเป้าหมายทางการเงินและสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวได้ สิบแปด การไม่รู้จักการลงทุนเพื่อสร้างกระแสเงินสด หลายคนมักลงทุนในสินทรัพย์ที่ไม่สร้างกระแสเงินสด เช่นการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือหุ้นที่ไม่จ่ายปันผลการละงอทุนแบบนี้อาจทำให้คุณไม่สามารถสร้างรายได้ประจำจากการลงทุนได้การลงทุนที่ดีควรมีกระแสเงินสดที่สร้างรายได้ให้คุณในระยะยาวเช่นการลงทุนในกองทุนที่จ่ายปันผล การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่สามารถเช่าได้ การลงทุนที่สร้างกระแสเงินสดจะช่วยให้คุณสามารถสร้างรายได้ประจำจากการลงทุนซึ่งจะช่วยให้คุณมีเงินใช้จ่ายและมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้น สิบเก้า การไม่ลงทุนในความรู้ของตัวเอง การไม่ลงทุนในความรู้และทักษะของตัวเองเป็นสิ่งที่หลายคนมองข้าม การเพิ่มพูนความรู้ในด้านต่างๆจะช่วยให้คุณสามารถสร้างรายได้ได้มากขึ้นและสามารถรับมือกับความท้าทายในชีวิตการเงินได้ดีขึ้นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆจะทำให้คุณมีความสามารถในการทำงานที่ดีขึ้นและมีโอกาสได้เพิ่มรายได้จากการพัฒนาตัวเอง การลงทุนในความรู้ของตัวเองไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยเท่านั้นคุณสามารถเรียนรู้ผ่านการฝึกอบรมคอร์สออนไลน์หรือการอ่านหนังสือเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะที่มีค่าในตลาดแรงงาน ยี่สิบ การไม่คำนึงถึงภาวะเศรษฐกิจและการตลาด การไม่คำนึงถึงสภาวะเศรษฐกิจหรือการเปลี่ยนแปลงในตลาดการเงินสามารถทำให้คุณตัดสินใจลงทุนหรือใช้จ่ายเงินโดยไม่คำนึงถึงความเสี่ยงและผลกระทบที่จะตามมาภาวะเศรษฐกิจและสภาวะตลาดมีผลต่อความมั่นคงทางการเงินของคุณดังนั้นการศึกษาสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจและการตลาดจะช่วยให้คุณสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้นเกี่ยวกับการใช้จ่ายและการลงทุน การตระหนักถึงสภาพเศรษฐกิจและการตลาดช่วยให้คุณสามารถทำการตัดสินใจที่ชาญฉลาดและหลีกเลี่ยงการลงทุนหรือการใช้จ่ายที่ไม่เหมาะสม กับดักทางการเงินเหล่านี้เป็นสิ่งที่อาจทำให้คุณไม่สามารถบรรลุความรวยได้หากไม่ระวังแต่การรับรู้ถึงปัญหานี้และการวางแผนที่ดีสามารถช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงกับดักเหล่านี้ได้การมีการบริหารจัดการการเงินที่ดีการลงทุนอย่างมีประสิทธิภาพการลดหนี้สิน และการสร้างรายได้หลายช่องทางคือกุญแจสำคัญที่จะพาคุณไปสู่ความรวยที่ยั่งยืน